เมื่อครอบครัวเราลงตัวแล้วเนี่ยจริงๆ เราอยู่แต่ลำพังครอบครัว มันไม่พอ อย่างน้อยยังมีธรรมะที่จะต้องเอามาเลี้ยงใจ เราก็ต้องศึกษาจากผู้อื่นที่มีคุณธรรมเหนือกว่าเราด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องคิดคือสร้างเครือข่ายคนดีให้ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งปลอดภัยเท่านั้น เป็นคุณกับเราเท่านั้น เมื่อครอบครัวเราดูแลดีแล้วสิ่งที่ควรทำคือทานันจะทำทาน ทำทำไมหนึ่งช่วยใครได้ช่วยนั่นก็กรณีที่หนึ่ง เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเหตุการณ์ข้างหน้า ทั้งที่ว่าเรานี่พร้อมสุดๆแล้วเนี่ยแต่ต่อไปข้างหน้าเราก็ไม่รู้ สุขภาพเรายังไงเราไม่รู้สถานะการดินฟ้าอากาศข้างหน้ายังไงไม่รู้โบราณบอกว่าถึงเวลาราชสีห์ยังต้องพึ่งหนูเพราะฉะนั้น ทานันจะทำทานซะเป็นการสร้างเครือข่ายคนดีนั่นก็อย่างหนึ่งคือทำกับคนทั่วไปด้วยกันสองทำทานดีไหมกับผู้มีศีลมีธรรม อันนี้ทำทำไมอันนี้เอาบุญ ทานอันแรกนะเอาเพื่อนประการที่สองนี่เอาบุญ ต้องทำ นี่เครือข่ายคนดีขั้นต้นเมื่อได้เครือข่ายคนดีแล้วเอามาทำอะไรก็ศึกษาธรรม จากคนดีนั่นไงหรือเขาก็ดีในด้านหนึ่งหรือระดับหนึ่งเราก็ดีอีกด้านหนึ่งหรือระดับเอาธรรมมาแลกกัน แล้วก็ร่วมกันประพฤติธรรม ได้เครือข่ายคนดีขึ้นมาแล้วธรรมจริยาแลกเปลี่ยนธรรมกันร่วมกันประพฤติธรรมกันอย่างนี้เป็นการจำลองเอาสวรรค์มาไว้บนดินหากไม่ทำอย่างนี้มีแต่โจรเต็มบ้านเต็มเมือง เราดีก็ดีไปเถอะแต่โจรเต็มบ้านเต็มเมืองหรือคนดีไม่มาจับมือกันเดี๋ยวคนพาลมันจับมือกัน แล้วสหบาทามันจะมาถึงเราเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ บ้านเมืองจะเดือดร้อนขึ้นมาอีกเมื่อไหร่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นทั้งทำทานทั้งประพฤติธรรมให้มันชัดเจนยังไม่พอ ต่อมา สงเคราะห์ญาติ ยิ่งเป็นญาติกันมาแล้วโดยสายโลหิต ก็ยิ่งดีมีสัมพันธ์กันมาแล้วนั่นน่ะ ตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดยิ่งให้ทานยิ่ง ผูกกันได้ธรรมะ หรือเขาต้องการให้ช่วยเหลืออะไรยิ่งต้องรีบยื่นมือไป ไว้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า พึ่งกันได้ในภายหน้า แม้ที่สุดไม่ได้เป็นญาติโดยสายเลือดอย่างที่ว่าแต่ญาติโดยธรรมคือ มีธรรมเสมอกัน คนที่มีเขามีธรรมอยู่แล้วถ้าเรา ยังไม่เคยประพฤติธรรมมาเลยจนกระทั่งเห็นเด่นชัดเขาก็ไม่อยากคบกับเราแต่ว่าเมื่อเห็นเขามีธรรมอยู่แล้วประพฤติธรรมแล้ว เราก็ประพฤติธรรมอยู่แล้วรีบไปเลยจับมือกันสร้างบุญใหญ่ยังไงได้ทันที เขาเดือดร้อนอะไรขึ้นมาช่วยกัน แม้ไม่เดือดร้อน จะสร้างบุญที่ไหนบอกมาเดี๋ยวไปช่วยกันพอเครือข่ายมันบ้าขึ้นอย่างนี้ สิ่งที่จะมักจะพลาดกันอนวัชชานิกัมมานิ อย่าไปทำงาน มีโทษนะ ระวัง ทำไมล่ะ ก็พักพวกมากญาติมากเกิดมีงานใหญ่อันนั้นอันนี้ก็ต้องไปช่วยกันบ่อยๆเข้างานสังคมมันเลยกว้างพอกว้างเข้ายังไง มันใช้จ่ายเยอะค่าใช้จ่ายไม่พอ ก็เลยทำการงานที่มีโทษนะแม้เพื่อให้รายได้พิเศษขึ้นมาทำอาชีพที่ไม่ชอบ อะไรสีเทาๆนะอย่าไปทำนะหัวเด็ดเท้าขาดไม่ทำมันต้องขาวสะอาด ยืนหลักให้ได้อย่างนี้ ถ้าอย่างนี้เข้า เครือข่ายคนดี จะไม่กระทบกระเทือนและ จะเป็นต้นแบบของสังคมได้อย่างดี โลกนี้จะได้กลายเป็นสวรรค์บนดินไป